สวัสดีครับ จะมาพรีวิวนะครับผมเป็นชุดบอดี้กีตาร์นะครับ บวกฟุตสวิตนะครับผมของแบรนด์นี่นะครับ Gtrs นะครับนี่เลย Gtrs นะครับ Gtrs กีตาร์นะครับ by Power by Mooer นะครับนี่ครับ Gtrs นะครับฟุตสวิต Gtrs GF4 นะครับ ชื่อรุ่นนะผมจำไม่ค่อยถนัดนะเนี่ย gwf-4 นะครับฟุตสวิตนะครับผมตัวเนี้ยคือเป็นกีตาร์ที่โด่งดังมากในเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะครับ2-3 ปีที่แล้วนะ เป็นกีตาร์อัจฉริยะนะครับ ก็คือมีกีตาร์เนาะหนึ่งหนึ่งเป็นกีตาร์ปกติเลยนะครับกีตาร์ก็จะมีคอมีอะไรเนาะพร้อมเล่นมีสายโซสายนะครับ ทีเนี้ยการเล่นของมันก็คือ หลังจากมีกีตาร์เนี่ยเราโหลดแอปพลิเคชันมานะครับ ชื่อแอปพลิเคชันของ Gtrs เนี่ยแล้วเราก็ปรับแล้วเราก็เหมือนแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นเหมือนมัลติเอฟเฟกนึกออกไหมครับ พอเป็นมัลติเอฟเฟกแล้วก็ปรับเสียงนู่นนั่น ปรับเสียงเสร็จแล้วก็เซฟลงฟุตสวิตนะครับ เซฟลงตัวเขาเรียกว่า preset ของมันในแอปพลิเคชันจะมีบอกนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยอยู่ที่preset 0นะครับP0นะก็จะมี P0 ไม่ใช่ขออภัยนะผมจำผิดมันจะมีเป็น preset ของมันเนาะเป็นแบงค์ศูนย์นะครับ A B C D นะครับแบงค์ A แบงค์ B แบงค์ C แบงค์ D เนี่ยแล้วก็กดฟุตสวิต up ได้เป็นเนี่ยเพิ่มเป็นแบงค์หนึ่งนะครับแบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่งก็จะมี preset A B C D เช่นเดียวกันมีทั้งหมด 9 แบงค์นะ 9 แบงค์ 9 แบงค์แบงค์ละ4 preset ก็มา 30 กว่าเสียงนะครับ ซึ่งอันนั้นก็สามารถเซฟได้ก็คือเราปรับทุกอย่างนะ ปรับไม่ว่าจะเป็นปรับเหมือนแอมเหมือนเอฟเฟกใหญ่เลยครับ ก็จะมีตัวตั้งแต่ไลคอมเพรสเซอร์หัวแอมดีลง delay ไออง IR มีครบนะครับ มัน modulation ครบเลย ปรับเสร็จแล้วเราก็เซฟเป็นเสียง clean เสียง clean เสียงแตก เสียงโซโล่ เสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ tap delay ได้ด้วยนะเนี่ย delay อันนี้เร็วนะ ให้มันช้า เห็นไหมครับ tap delay ในตัวด้วย อันนี้เป็นแบงค์หนึ่งดีด็อกอะไรแบบนี้นะครับผมในเวลาแต่เวลาเราเล่นเนี่ยเราไปใช้งานจริงเราไม่ต้องพกโทรศัพท์ไปก็ได้นะครับ เราพกไปแค่ตัวกีตาร์นะผมแล้วก็มีคอมีสายสายแล้วก็ฟุตสวิตอันนี้อันเดียวเพื่อใช้ control เห็นไหมครับหนึ่งนี่แค่นั้นเองครับตัวเครื่องเนี่ยตัวกีตาร์เนี่ยก็จะมีแบตในตัวนะครับเนี่ยตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูแจ็คเนาะแล้วตรงนี้เป็นช่องเสียบแบตแบบ USB Type C นะครับ การใช้งานนะก็คือเปิดเครื่องนี้ครับ เปิดปุ๊บตรงนี้จะจริงมันคือปุ่มโทรนะ แต่ตัวนี้เขาโรงงานเขาสร้างมาเป็นปุ่มโปรแกรมเลยนะครับ ตัวนี้เป็น volume ในตัวนะครับ volume ของเอฟเฟกนะ volume ของ multi effect เนี่ย volume master volume ของ multi effect นะนี่อันนี้ดังเบานะครับ แล้วก็สมมติเราไม่มีเราลืมฟุตสวิตไปไม่เป็นไรครับ เราเล่นเราเล่นไปเลยเราดีดไปสีฟ้าเป็นเสียง clean กดอีกทีนึงเป็นเสียงแตกโซโล่คอรัสได้หมดครับเนี่ยแล้วก็วนกลับมาที่เดิมแค่นี้เองครับ นี่ก็เป็น volume ดังเบาของตัวเอฟเฟกนะครับ ใช้ได้เลย หรือ บางคนอยากจะใช้เป็นกีตาร์ปกติ ก็คือปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ปิดไปเลย ปากพอให้ตัวนี้เท่ากับเราไม่มีอันนี้นะ มันก็จะกลายเป็นกีตาร์ปกติที่เป็น sing sing hum 1 volume 1โทน5 selector 5แก๊กนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผม selector เสาสองเสานะครับสองเสาแบรนด์มาตรฐานอยู่นะสองเสาก้านคันโยกโคตรใหญ่เลยดูนะครับสองเสานะโยกได้ปกตินะนี่หย่องของ Gtrs เลยนะครับนี่จะมีเขียนอยู่บางๆตรงนี้หย่องดีงานดีมากแล้ว saddle เป็นเหล็กพับด้วยนะครับ เหล็กพับรุ่นนี้เป็นแบบชุบโครเมียมไม่กันเอ้ยไม่มีสนิมนะครับดูนะไม่สนิมไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ เราก็จะเล่นเป็นกีตาร์ปกติเนาะ sing sing hum ปิกอัพผมบอกเลยว่าปิกอัพเดิมๆเขาเสียงดีนะเนื่องจากเป็นหมุดแบบลักษณะปิกอัพแบบเกรดดีมากนะครับ ดูหมุดนะครับหมุดยกนะดูนะ หมุดจะไม่เท่ากันเหมือนพวก Fender อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วหมุดจะคมมากเนี่ยเหลี่ยมคมมากงานดีนะ ตัวหลังแรงเลยนะครับ มันก็จะเป็นกีตาร์ปกติ นะครับผมหรือถ้าเราเล่นผ่านเอฟเฟกต์ก็คือเปิด ใช่ไหมครับ เปิดมันก็จะมีเปิดปุ๊บทุกอย่างก็จะเป็นวงจรใน multi effect ที่เราเซตผ่านโทรศัพท์มาเลยนะครับผม เราสามารถปรับตัวนี้เป็นจำลอง Les Paul ก็ได้ จำลองซิงเกิลจำลอง Fender จำลอง Les Paul ได้หมดเลยนะครับผมหรือให้ตัวหน้าเป็นจำลอง Les Paul อะไรก็ได้ปรับได้นะครับจำลองปิกอัพเป็น sing sing hum hum sing hum ได้หมดนะเพราะที่ผมถ้าจำไม่ผิดนะข้อมูลอันนี้ผมต้องไปดูเอาเองนะครับ ของกีตาร์รุ่นนี้นะครับ Gtrs S800 นะครับ ชื่อรุ่นเดี๋ยวผมจะแปะให้ในโพสต์อีกทีนึงนะครับ ชื่อรุ่นอาจจะเป็นประมาณ Gtrs S801 อะไรนี่แหละ ว่ากันไปนะทีนี้ อธิบายในคลิปเดียวให้จบเลยนะครับ ทีนี้คือตัวนี้เนี่ยผมได้มาเนี่ยได้มาแค่จริงๆได้มาพร้อมคอยนะ แต่คอไม่ตรงรุ่นครับ คอที่ใส่มาเนี่ยมันเป็นคอทรง Strat ผมก็เลยถอดออกคือแยกขายไปแล้ว ก็จะเหลือแค่ body กับ footswitch นะครับ เวลาสำหรับคนที่ได้ไปทีนี้ก็คือไปหาคอนะครับผมคอกีตาร์อะไรก็ได้ จะทรง Strat ทรง Tele ทรง modern Strat ทรง James Taylor หรือทรง PRS อะไรก็ได้ครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย ก็เปรียบเหมือนอันนี้เป็นคอแล้วกันนะเนี่ยใส่คอลงไปจบเลย แล้วก็ใส่สายเล่นได้เลยครับ ใส่คอ ใส่สาย set up เล่นได้เลยนะครับ set up ง่ายๆครับสองเสาน็อตมีให้ครบนะครับนี่น็อตเดิมมีให้ครบเลย ไม่มีสนิมเพจอยู่ครบ นะครับผมเพราะฉะนั้นเอาใส่คอใส่ได้เลย จบเลย ขนาดคอ 5.5 5.5 นะครับ ขนาดคอ 5.5 เซนนะครับ ซึ่งระยะห่างตรงนี้มาถึงนี้ 5.5 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นหาคอง่ายมาก คอ Strat คอ Tele คอวินเทจ คออะไรก็ได้ครับ คอกีตาร์อะไรก็ได้ครับ ใช้คำว่าอะไรก็ได้เลย จะทรง PRS ทรง Tele ทรง Strat ทรง James Taylor ทรง Ibanez ใส่ได้หมด นะครับผมที่มันเป็นสล็อตแบบ 4 เสานะ 4 รูนะแบบพวกมาตรฐานนะครับ ก็ยกมาใส่ เพราะฉะนั้นคอมันไม่ได้เกี่ยวกับวงจรเลยนะครับ แค่ใส่คอขึงสายก็คือเล่นเลยทุกอย่างวงจรอยู่ที่ตัวนี้นะครับ วงจร multi effect อยู่ที่ตัวนี้ control ด้วยตัวนี้ หรือ control ด้วยฟุตสวิตช์อันนี้ หรือจะ control ด้วยปุ่มกด command อันนี้เป็น volume บางเบา หรือจะไม่ใช้วงจรก็ปิดไป นี่คือสรุปแล้วนะ แล้วก็ใช้เป็นกีตาร์ปกติได้ กีตาร์เขาก็มาตรฐานอยู่แล้วนะ แบรนด์ Gtrs นะครับ by Mooer นะ โอเค เสียงเอฟเฟกต์ทุกอย่างเนี่ยเหมือน Mooer เลยนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเหมือน Mooer แบรนด์ดังในปัจจุบันเลยนะครับ พวกเสียงตรงเสียงแตกโคตรดีนะ มี noise กง noise gate ครบเลย ผมถึงบอกตอนแรกว่าพกไปแค่กีตาร์ตัวเดียวกับฟุตสวิตช์เนี่ยคือใช้ออกงานได้เลยนะครับ งานร้านเล็กได้เลยสบายมาก แล้วถามว่าเอ้า แล้ว output ไปตรงไหนนี่ครับ เสียบช่องนี้ออก output ไปที่มิกเซอร์ได้เลย แล้วเราก็ฟังผ่าน ear ได้เลย หรือจะเข้าตัวอันเนี้ยเข้าตู้แอมป์ได้เลย ก็คือกีตาร์ตัวเดียว สายแจ็คเส้นเดียวเข้าหน้า เข้าหลังตู้แอมป์หรือหน้าตู้แอมป์ได้เลย แอมป์ clean ปกติ แล้วเราก็ใช้ control ผ่านเอฟเฟกต์ของมัน ชุดนี้จบเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ใครสนใจนะครับ คลิปนี้ถ่ายวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับ ได้ไปครบเลยนะ สายชาร์จ USB Type C ครับ ทุกบ้านมีอยู่แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ